สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านเลย ผมดิดนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็เดินทางมากับลูกพี่พศนะครับผมนี่นะครับผมลูกพี่พศสวัสดีครับเด้
สวัสดีครับ
นี่นะครับผมซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าฝนเนี่ยกำลังลงเม็ดเลยนะ ผมเนี่ยรีบกางไฟชีตไว้หนึ่งผืนนะ ซึ่งเป้าหมายของผมกับลูกพี่พศในวันนี้เนี่ยคือเราจะมาสร้างที่พักใหม่กันเลยนะครับผมมุมที่เราเลือกเนี่ยจะเป็นมุมตรงนี้เลยนะครับ ผมจะมีต้นไม้เนี่ยสามต้นนะครับ ทุกคนดูดิหนึ่งต้นสองต้นสามต้น แล้วก็เราต้องเพิ่มตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ผมนี่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราต้องขุดหลุมนะครับแล้วก็วางเสาต้นนี้นะต้นนี้เป็นไม้ที่แห้งนะครับ ผมเราก็ตัดมานะ ยาวๆหน่อยนะทุกคนนี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะ แล้วก็เราก็มารับชมกันได้เลยนะครับ ผมเรามาลุยกันเลยนะครับมา ไม้แห้งอันนี้แม่งแข็งดีว่ะ
แข็งดีนะไม้เหี้ยอยู่
อืม
ไม่สูงปีนไม่ได้หรอก
ยกขึ้นเลย ยกขึ้นเลย
โอ้ แล้วไม่สูงปีนไม่ได้
สองคนเลย
ต้อง
แทงสักหน่อยอีกทีนึงพอ
ไม่ลงแล้ว
ค้ำลงลงนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวนะโอเคนะจับไว้นะครับเล็งให้เข้าได้ลูกพี่ดูดิถ้าไม้มันเท่ากันไหมมันเอียงไหมข้างบนอะเอียงไหมฮะเอียงป่ะ
อืม
ประมาณนี้ใช่ป่ะ
อืม
เอาแล้วนะ โอ้ ฝนตกเริ่มหนักเลยเว้ย ดมกาแฟก่อนบ่
เฮ้ย กาแฟนี้ กาแฟทำได้
เราเนี่ยเจอกับพายุฝนนะทุกคนคือต้องเข้ามาหลบฝนก่อนนะ อีกอย่างผมเนี่ยเพิ่งจะหายดีนะ ไม่อยากจะตากฝนมากเกินไป แล้วก็เวลาไปลุยงานเนี่ยก็ต้องใส่ชุดนะเพื่อมันมีหมวกด้วยนะ ทุกคนเพื่อป้องกันหัวตัวเองด้วยนะครับ ไม่ให้มันไข้ขึ้นนะครับ ผมซึ่งลูกพี่พจน์เนี่ยกำลังจับตอกเลยนะครับ ผมนี่นะครับทุกคน นี่คือตอกเนี่ยถ้าเราจับไม่เป็นเนี่ยยากมากนะ ทุกคนคือยากเลยนะ คนที่จับตอกได้เนี่ยถือว่าเก่งเลยนะครับผมประโยชน์มันค่อนข้างที่จะเยอะนะก็เลยมาใช้เวลาระหว่างที่เราหลบฝนนะก็มาจับตอกด้วยเลยนะครับ ผมนี่กำลังจับตอกเลยนะแผ่นบางๆนะทุกคนนี่นะครับ เอาแบบบางๆเลยนะครับ ผม นี่เป็นไงลูกพี่ ฝนตกนี้สนุกดีไหม
นี่
ฮะ
นี่
สนุกแหละนะ ไม่ร้อนใช่ป่ะ <laughs> ชอบป่ะ
ชอบ
<laughs> ชอบบอกขอให้มีกาแฟก็พอนะ
นี่จะไปนี่
เออกาแฟไม่มีกลับเลยนะ อ๋อโอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงก็มานั่งจับต่อกันก่อนนะ ก่อนที่ฝนเนี่ยจะตกหนักแล้วก็ถ้าหยุดกว่านี้หรือว่าซากว่านี้หน่อยหนึ่งเนี่ย เราก็จะเริ่มงานกันต่อเลยนะครับผม วันนี้เสร็จป่ะลูกพี่
อืม
เสร็จไหม
ฟ้าอย่างเดียวเนี่ยเหรอ
เออเสร็จแล้วนะ
ยังไม่เสร็จอะ
จิบจิบใช่ป่ะ ถ้าเหลือแค่สับฝ้าลง ลูกพี่ทำด้ามใหม่เป็นไหม ด้ามมีดอะ
โอ้มีดทำเนี่ย
เดี๋ยวทำให้ผมหน่อยนะ
ก็ไปทำให้ก่อนดู
ต้องใช้อะไรอะ
ไหนก็ได้ดู
ทำให้หน่อย
ช่วยเลย ทำให้ คือเราขึ้น อยู่ ใช้อยู่ไม่ใช้มันกูอยู่ตัวนั้นนะ แล้วนี่ก็ เป็นอยู่ด้วยนะคนเนี้ย เชี่ยเหรอวะ มันก็ได้แล้วแผ่นหนึ่งอะ
ลูกพี่ เอากล้องให้ผมหน่อยเด้อ
มันถึงนี้
ประมาณกี่แผ่นวะนะลูกพี่ หนึ่งแผ่น สองแผ่น สามแผ่น พี่ขึ้นมาข้างบน ขึ้นได้เปล่า
เรียกไม่เก่งก็ไม่ให้ แต่ว่าอยู่มาตัดไม้เรียนอยู่นี่หกเก้า
เป็นไงเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยหรอก มาทำในเนี้ยดี มันหาไม้ง่ายด้วย ลำใหญ่ดี ไม่รู้เฮียอะไรก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ไม่รู้วะ
ตอนนี้เนี่ยที่พักของเราเนี่ยก็เสร็จประมาณ 40% แล้วนะบอกเลยว่ากว้างมากทุกคนคือกว้างมากๆเลยนะครับสามารถพักได้ 3-4 คนเลยนะขนาดใหญ่เลยนะครับผมวันนี้เนี่ยถือว่าโชคดีมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างเราเนี่ยทำเสร็จค่อนข้างที่จะไวด้วยแล้วก็ต้องแข่งกับสภาพอากาศนะช่วงนี้เนี่ยฝนเนี่ยก็เริ่มที่จะหยุดตกแล้วนะครับผมเป็นไงบ้างลูกพี่พศเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยใช่ป่ะ
ไม่เหนื่อยครับ
จิบจิบนะ
โอ้ของแค่นี้
ของแค่นี้นะดูทุกคนนี่นะครับถ้าไม่ได้ลูกพี่พ้นเนี่ยไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะทำเสร็จหรือเปล่านะนี่นะครับแค่ขนาดใหญ่เลยนะครับผมตอนนี้พวกเราก็กำลังโดบ กาแฟเย็นกันอยู่นะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำชั้น2ต่อเลยนะครับทุกคนนี่จะเป็นชั้น2นะครับผมที่เราจะเริ่มทำกันนะก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะพักให้หายเหนื่อยกันก่อนนะครับ ดูแค่นี้นะทุกคนคือก็เหนื่อยพอสมควรเลยนะครับผมซึ่งก็ได้บาดแผลมา1แผลนะ นี่เพราะผมเนี่ยถ้าฝนตกขึ้นมาเนี่ยต้องเข้าไปหลบฝนก่อนนะเพราะยังไม่กล้าที่จะตากฝนนะทุกคนถ้าฝนไม่ตกเนี่ยผมคิดว่าเราทำเสร็จไปตั้งนานแล้วนะครับผมแต่ฝนตกเราก็ต้องไปหลบก่อนนะครับผมเดี๋ยวยังไงพักให้หายเหนื่อยแล้วก็ลุยงานกันต่อเลยนะครับ หลังคาใช้อะไรดีวะ
ใช้จากดิ
ลูกพี่ไม่ทำอ่ะ เกี่ยวหญ้าคาดิทำดิ
เกี่ยวหญ้าคาก็เกี่ยวแม่ไม่ออกไปไหนก็ไม่รู้ เรื่องนี้ก็มาแล้วต้องถ่ายเกลียวแล้วเกี่ยวกับตรงไหนไม่รู้
ฝนจะตกอีกแล้วเว้ย
มันมาก็หัวมันขาดต้นนี้ สองท่อน สองท่อนได้เลย
ตอนนี้เนี่ยก็เย็นมากๆแล้วนะทุกคนคือวันนี้เนี่ยที่ผมกับลูกพี่พจน์เนี่ยมาทำกันนะบอกเลยว่าคืบหน้ากว่าเดิมเยอะมากเลยนะครับผมนี่ข้างล่างนี้เหมือนที่ผมบอกนะเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ข้างบนเนี่ยก็คานเรียบร้อยแล้วผมก็มัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ เหลือแค่เราเนี่ย สับฝ้ามาปูลงนะแล้วก็ทำเตาไฟแล้วก็บันไดขึ้นนะครับแล้วก็ข้างบนก็จะทำเป็นที่มุงหลังคาอีกสักเล็กๆน้อยๆนะครับผมยังไงก็มารอดูตอนมันเสร็จนะครับมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างไรนะครับผมเป็นไงบ้างลูกพี่พจน์วันนี้
เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ภูมิใจเปล่า
ภูมิใจละ
ภูมิใจแหละใช่ป่ะ
ภูมิใจ
ยกนิ้วโป้ดิ
ภูมิใจ
นี่โอ้โหลูกพี่พจน์การันตีเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยอาจยังไม่ได้แคมป์กันนะครับพรุ่งนี้เนี่ยผมคิดว่า ผมกับลูกพี่พลเนี่ยจะทำให้เสร็จเลยนะพรุ่งนี้เสร็จเปล่า
เสร็จ
พรุ่งนี้เสร็จใช่เปล่า
เสร็จแล้ว
ถ้าเสร็จนี้ต้องมีอะไรช่วย
เครื่องดื่ม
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 เครื่องดื่มชูกำลังเปล่า อ๋อถ้าไม่มีนี่เดินไม่ได้
เดินไม่ไหว
<laughs> โอ้โหโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับผมยังไงก็ฝากมาเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับในการทำคลิปใหม่ๆนะแล้วก็ยังไงก็รอติดตามรับชมนะครับผมที่พักใหม่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ bye bye ครับผมขอบคุณนะครับลูกพี่พศขอบคุณครับ
ครับ
บ๊ายบายเด้
บ๊ายบาย